บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับธันวาคม หกเจ็ดนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่เฮมาชิก เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วสลับแนวทางฮานอยในมาชิกนะครับเนาะมาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยก็ลุ้นเฮงลุ้นปังกันทุกวันสลับแนวทางฮานอยผมปล้ำกันทุกวันนะครับสำหรับช่วงนี้ในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ตามมาต่อนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่เหมือนเดิมนะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางในมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ ทุกๆช่องทางนะครับผมนะนะครับอ่ะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อในมาชิกนะครับเนาะอันนี้เป็นมัดรวมผมนะแต่ว่าในห้องเรียนนี่ผมจะแยกน้อยให้สำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางอ่าเลขธูปกุมารไข่ด้วยใครที่ชอบแนวทางธูปมงคลกุมารไข่อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับก็ลงคลิปไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแนวทางธูปกุมารไข่เนาะนะครับแล้วก็มีไลฟ์สายด่วนละพนาด้วยนะสำหรับสายด่วนละพนาโอ้โหนะครับเดินดีสำหรับในรอบที่ผ่านมานี่จับ คำฝั่งนี่โอ้เข้าสามไม่นั่งเลยสองที่นั่งสามไม่นั่งเลยสำหรับแนวทางสายด่วนละพนานะครับสิบแปดนาฬิกาผมไลฟ์สายด่วนวันนี้แล้วก็แนวทางละพนานะครับสูตรเดินดีนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาก็สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับวันนี้ห้ามพลาดใครชื่นชอบเนาะนะครับผมไลฟ์สายด่วนสิบแปดนาฬิกาเด้อนะครับเดี๋ยวมาเกาะเวทีกันนะครับเนาะนะครับอ่ะรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเสาร์ที่นะที่ผมมาลงคลิปให้รัฐบาลไทยก็โอ้โหฟาดสาม สาม หกเลยนะครับหก สามเนาะนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับก็ตามกันต่อนะครับผมอ่ะไปสู่เป็นทางในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่านี่เป็นคำเตือนมาดูคำเตือนก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนั่นแหละนะครับผมอ่ะมาดูเมื่อวานเลยโอ้โหฮานอยผมช่วงนี้นะครับผมนะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันเลยสำหรับช่วงนี้แต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้เนาะนะครับอันนี้เป็นมัดรวมผมนะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะเทียบเคียงสีน้อยนะน้อยกินน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับมัดรวมนะนะครับ อ่า กาชาดเมื่อวานนี้ เก้าห้าหกศูนย์เจ็ด นะครับ เก้าห้าหกศูนย์เจ็ด สำหรับกาชาดเมื่อวานนะครับผมให้หกกับสาม สามกับหกเมื่อวานนี้นะ นะครับอ่าหกลงอยู่กาชาดแต่ไปไม่ถึงห้าหกเลยมาชิกแล้วก็น้อยกิจอ่ะนะครับน้อยกิจสี่หก ศูนย์ แปด เก้า นะครับเฉพาะกิจสี่ หก ศูนย์ แปด เก้านะครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับไปโผล่เฉพาะกิจนะเมื่อวานนี้ได้มาชิกนะครับ นะครับหกสิบชุดนี้เนาะ นี่หกสิบชุดนี้น้อยกิจนะนะครับแต่ในห้องเรียนจะมีน้อยกิจเนาะนะครับแล้วก็แปดเก้าไม่ลงในมาชิก นะครับแปดเก้าไม่ลงนะครับ อ่ะขีดเขียวก่อนนะครับใจร่มๆนะครับผม สรุปผลก่อนนะ อ่านะครับชุดนี้เนาะนะครับเฉพาะกิจนะแล้วก็พิเศษนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปดโอ้โหนะครับเบิ้ลหน้าเมื่อวานนะครับอ่ะ นะครับ นะครับแล้วปกติอ่ะไม่ลงนะนะครับพิเศษไม่ลงแล้วก็ปกตินี่ห้าสามสองนะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผมไปสามเจ็ด สามแปด สามเก้าเลยเมื่อวานสามลงอยู่นะนะครับ อ่าผมจะย้ำอยู่เสมอว่าตัวเด่นจะปลอดภัยเนาะนะครับอ่า สามลงนะครับสมาชิกสลับในรอบปกติเนาะนะครับแต่หกไม่ลงหนึ่งเจ็ดก็ไม่ลงนะครับอ่าแล้ว วี พี นะครับห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์เมื่อวานนี้นะครับเจาะไม่เข้าอีกเมื่อวานนะครับแปดแปดลงเนาะนะครับหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผม นะสามลงนอกนั้นไม่ลงนะครับสามกับหกนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสลับเมื่อวานเนาะสรุปมาในนอยกิจนะหนึ่งรอบสลับเมื่อวาน นะครับไปโผล่นอยกิจเฉยเลยนะครับสามพี่น้องนี้ไม่มามาในตัวเด่นเนาะสามชุดนี้นะครับเบิ้ลแปดแปดนะแต่ผมให้สามสามกับหกหกอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนะแต่ให้สมาชิกแบบอยากให้ผมตีกรอบให้เนาะนะครับเป็นรอบนี้พี่สมาชิกต้อง นะครับถ้าเข้าไปในห้องเรียนเวลาผมได้สายด่วนนั่นแหละนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะอ่ะตามกันต่อสำหรับวันนี้เนาะเป็นสูตรเป็นทางที่สมาชิกซึ่งชอบแค่ไว้จดไว้ด้วยถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์นะนะครับ วันนี้เราพัฒนาถือว่าเดินดีนะนะครับ สายด่วนเนี่ยเข้าสายไม่นั่งเลยสำหรับเราที่ผ่านมาเนาะนะครับจับสลับข้ามฝั่งนั่นแหละนะครับหาฮานอยวันนี้นะ ฮานอยวันนี้นะครับผม วันที่ยี่สิบแล้วนะ ครับ สองครับหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยผมนะครับ แล้วก็ลาพนาด้วยนะมาชิกวันนี้ ลาพนาถือว่าเดินดีนะ หลังจากที่ผมปรับศูนย์แล้วนะครับก็ ก็มานะครับผมเนาะนะครับเออนะครับ วันนี้ห้ามพลาดอ่ะมาดูตัวเด่นนะ เด่นผมว่าตัวนี้นะสลับวันนี้นะครับ สามกับ แปดนะนะครับสามกับแปด แปดกับสามนะจับคู่ได้เลยในมาชิกนะครับ อ่านะครับขอให้มาขอให้ลง นะครับ อ่าแล้วก็ตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สอง ตัวเด่น สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ สามสี่ สามห้า สามหกนะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะอันนี้คือเบิ้ลเนาะเมื่อวานนี้แปดแปด วี ไอ พี เลย ตัวเลขมีโอกาสหมดได้มาชิกบางทีมันก็ชอบมาซ้ำๆฮานอยเนาะนะครับ ไปตามสูตรตามแนวทางนี่แหละนะครับชื่นชอบแคปเนาะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไป ประกอบไปนะเป็นมัดรวมนะนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมนะนะครับสามแปดแปดสามจะคู่ได้เลยนะครับบางทีมาเป็นคู่เนาะสามสี่สามห้าสามหกแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะวันนี้ ยังไงขอให้มาตัวเน้นนะ นะครับแล้วก็ อ่า สามหกนะอันนี้ระวังกระดกหัวเก้าเนาะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับในมาชิกนะครับเนาะอันนี้คือเบิ้ลนะ สามสามกับแปดแปดแปดจะมาอีกไหมนะครับอ่ะดูแล้วกันนะมาชิกเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับระวังสายกระดกหัวด้วยในตัวนี้นี่ต้องระวังนะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับอ่ะขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สาม ตัวเด่น สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ ห้าสามหกนะแล้วก็อ่า แปดเก้าศูนย์นะแล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่งนะนี่เลยนะครับสำหรับ ในชุดสามตัวก็สามชุดอีกคือเก่านะครับอ่าชื่นชอบไหมนะครับขอย้ำนะในห้องเรียนผมจะแยกน้อยให้ถือว่าเดินดีนะนะครับสำหรับในแยกน้อยในห้องเรียนถ้าใครชื่นชอบนี่เวลาผมไลฟ์สะดวกที่มาเช็คก็สามารถที่จะเข้าไปชม ในห้องเรียนได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวผมย้อนในรอบหนึ่งในมาชิกนะครับสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับแป๊บๆเดียวจะหมดเดือนละสำหรับ เดือนธันวาคมนะครับสามแปดแปดสามจะพูดได้เลยนะนะครับในตัวเด่นนะครับดูดินะครับจะลงจะมาสักตัวไหมวันนี้นะครับในทางสูตรไปอย่างนี้เนาะนะครับสามสี่สามห้าสามหกแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งผมเน้นได้สามหกกับแปดศูนย์เด้อนะครับศูนย์จะลงไหมเมื่อวานนี้ อ่าศูนย์รอบ วี พี นะครับทิ้งท้ายไว้เนาะนะครับอ่าเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับตัวนี้นะสามหกนี่ระวังกระดูกหัวด้วยกับเก้าระวังหกกับเก้าเนาะอันนี้เบิ้ลนะแปดแปดกับสามสามนะครับอ่าแปดแปดกับสามสามแปดจะลงอีกไหมนะครับสามจะมาไหมวันนี้อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอ่าขอโชคดีกับสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะแล้วก็สามตัวเด่นก็มีห้าสามหกแปดเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยผมวันนี้ยังไงขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งเลยสำหรับวันนี้จะได้พวกพวกปังๆกัน นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนด้วยสำหรับวันนี้เนาะนะครับใครที่ชอบในทางธูปมงคลกุมารไข่นะนะครับเออเหมาะเหมือนกันนะกับฮานอยเนี่ยมาชิกก็อย่าลืมมาติดตามรับชมลงคลิปให้ไปที่เรียบร้อยแล้วรัฐบาลไทยเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้นะครับใจร่มๆนิดหนึ่งรัฐบาลไทยนะครับช้าๆได้พาเล่มงามนะครับจะนักจะเจอไม่นอนรัฐบาลไทยอ่ะนะครับวันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วนนะสิบแปดนาฬิกาเด้อนะครับสายด่วนลาพนานะครับถือว่าเดินดีนะนะครับใครชื่นชอบนี่ไม่ควรพลาดสำหรับแนวทางสายด่วนผมนะนะครับ อ่าในรอบที่ผ่านมานะเจ็ดสี่หนึ่งนี่นะครับเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมตีกรอบไปนี่นะครับเนาะจับสลับข้ามฝั่งเนี่ยนะครับสลับสายวินเนี่ยนะครับเข้าสองที่นั่งสามที่นั่งเลยสลับในทางสายด่วนสิบแปดนาฬิกาผมไลฟ์ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมมาติดตามรับชมนะครับอ่ะยังไงขอบคุณมาดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนนะครับผมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากพี่มาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากพี่มาชิกที่มาติดตามใหม่ด้วยนะครับอ่าสิบแปดนาฬิกาผมไลฟ์สายด่วนนะครับไปเจอผมที่ต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับโชคดีครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.